แปลงนี้อายุเจ็ดเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เจ็ดเดือนแล้วตอนนั้นที่มาเนี่ยยังมีกล้วย
กล้วย
กล้วยบังอยู่
ใช่ครับ
นะครับปกติถ้าเอาพืชพี่เลี้ยงออกเนี่ยมันจะมีอาการเหลืองอยู่ประมาณสองเดือนได้แต่ที่นี่เนื่องจากฉีดบำรุงถึงมากก็เลยไม่เหลืองเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เนี่ยดูดูทรงเขาแตกมาแต่เนี้ยปกติจะสวยกับฝั่งนู้นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะมีพืชพี่เลี้ยงด้วย
อืม
แล้วก็รุ่นนี้น่าจะคัดต้นพันธุ์มาด้วยเนี่ยผมว่านะพันธุ์สวยทั้งนั้นเลยครับนี่นี่แตกถึงล่างเลยครับ <laughs> อันนี้อันนี้ถ้าจะแต่งไม่มีอะไรแค่เล็มข้างใน
เรียนข้างใน
เล็มเล็มตรงนี้แค่นั้นเองครับ
ครับผมตามกิ่ง
อืม
อ่าแล้วก็กิ่งเล็กเนี่ยกิ่งเล็กที่ไม่ทัน
แต่งกิ่งปล่อยออก
อา
ที่
ครับผม
ไม่จำเป็นเอาออก
อ่าเราเราไม่เอาออกเขาก็เขาก็ร่วงครับก็เท่ากับเราเลี้ยงเปล่า
เราเอาออกดีกว่าเร็วกว่า
อ่าเอาออกได้ครับอันไหนเล็กๆเนี่ยเนี่ยสวยเลยครับเนี่ยชัดห้าแล้วก็ตรงนี้เล็มนิดๆถ้ากลางดีอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้องแต่งลึก
ไม่ต้องแกะ อ๋อ
ไม่ต้องแต่งลึกเอาแค่เล็มตรงนี้พอแต่ถ้าตั้งมากเขาต้องแต่งลึกหน่อยเพื่อให้มัน
ครับ
อ
โน้มปลายื
ม
เพื่อให้ปลายหนักมันก็จะคว่ำลง
นะ เชื่ออ่าให้เข้าใจหลักการตรงนี้
ครับผม
คือถ้าเข้าใจเนี่ยจะดีกว่ามามาทำให้อ่าถ้าเข้าใจเนี่ยเราจะแต่งเองได้อืมเนี่ยนี่ก็สวยครับนี่โอ้โหช่อนี้อ่าทั่วไปเขาจะนับเก่งสุดก็คือห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ
<laughs> อันนี้แปด <laughs> อ่าอันเนี้ยเนี่ยทั่วไปเขาจะห้าอันเนี้ยส่วนใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ แปดใบค่ะ
เนี่ยแปดใบหมดเลยอือหือเราดูชุดเขาเริ่มใหญ่นะครับดูเขาชุดเขาเริ่มใหญ่นี่
อันนี้ห้า อันนี้แปดแปดใบเก้าใบ
เพราะ
อันนี้ก็
ตอนที่อาจารย์มาที่แรกก็ยังมีเหลืองเริ่มเหลือง
อืม
อ่า
ครับแปลงนี้
เหลือง
นี่ก็ดีขึ้นเยอะครับ
เริ่มเหลือง ครับครับ
ทั้งเอาออกแล้วก็ดีขึ้นเยอะ
ตอนนั้นพูดถึงพูดถึงแมลงบ้างแล้วกันเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็มีทั้งแมลงปากกัดมีทั้งปากดูดแล้วก็ช่วงนั้นที่ให้เพิ่มบูโฟบูโฟคือจะเป็นยาคุมไข่
ปักดูดอืม ค่ะ
อย่างนี้ครับไอ้บูโฟเนี่ยเราไม่เราไม่ต้องตลอดก็ได้เดี๋ยวพอเราใส่ไปสักสามรอบแล้วมันเบาๆแล้วเราก็ใส่แค่ตัวปกติพอ
ฟิฟนิว
อ่าใช่ฟิโพนิลก็จะพวกแมลงปากกัดได้หมดเลยพวกอะบาเมกตินอิมิดาก็จะเป็นพวกแมลงปากดูดแต่ที่นี่จะไม่เจอพวกจักจั่นฝอยละไม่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 มีละนะครับโอ้โหเนี่ย
เอกต้องแต่งตัวนี้เอาออก
อืม อ่าข้างล่างเนี่ยเคลียร์เลยครับ
ครับผม
อืม
ต่ำๆนี่เคลียร์เลยดูเนาะดูยอดบนโอ้โหนี่ขนาดเพิ่งเอากล้วยออกนะครับท่านผู้ชม
ตอนแรกอันนี้ก็จะไม่รอดค่ะอาจารย์ นี่ค่ะ
เออ เนี่ยเนี่ยรู้เลยมียอดกุดยอดหัก
นี่ค่ะเอาขึ้นมาตอนแต่อาจารย์มาเนี่ยขึ้นมาหมดเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยในแผลเดิมเขาเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ แผลเดิม
เออ
ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ คืบหนึ่งเลย
เนี่ย อืมใช้ได้ครับโคนใหญ่ด้วย
ตอนแรกนึกว่าจะตายต้นนี้นะเอ็ก
อ่า
ใช่ครับตัวนี้ยอดอั้น
เกือบเกือบเกือบเอ็กเอาทิ้งแล้วต้นนี้
อ่า <laughs> อันนี้ใจเย็นใจเย็น <laughs> นี่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหอันนี้อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีเหลืองนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ไม่มีเหลืองเลย
ต้นที่ว่าจะไม่รอดค่ะอาจารย์รอดแล้วต้นไหนนะเอ็กต้นนั้นนะที่ว่าเหลืองๆมาที่
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ว่า
แถวที่
ที่ว่า
อ่า
สองครับแถวที่สองต้น
มันแถวนั้นค่ะ ที่ว่าวันนั้นมาแล้วมันเหลืองทั้งต้นที่ว่ามันอาจารย์บอกว่าถ้าต้นไม่ดีแล้วก็เอาออกเลย
ต้นที่สอง
ครับแต่ฟื้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้
นี่ค่ะ ฟื้นแล้วค่ะแตกขึ้นแล้วค่ะ
ฟื้นแล้วครับ
เนี่ยซูมให้ดูครับอันนี้
คือสนัดใบเก่าแล้ว
โอ้ทิ้งใบเก่าหมดเลยนี่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นชุดใหม่หมดเลยครับ
ชุดใหม่ค่ะชุดใหม่
แล้วเนี่ยครับที่ที่จะบอกให้ฟังว่าฝั่งนู้นน่ะที่ใบเหลืองๆมันก็จะทิ้งอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันจะทิ้งพืชเลยครับคือถ้าใช้เคมีเนี่ยมันไม่ค่อยทิ้งนะครับเพราะว่าลองเสริม
ค่ะ
พวกนี้ถ้าลองเสริมไม่พอเนี่ยมันมันจะคาต้น พอคาต้นเนี่ยไอชุดใหม่มันก็จะไม่ค่อยออก นี่ใช้ได้ครับอยู่ในเกณฑ์นี่นี่มาถ่ายกลางวันมันจะใบมันจะหลับๆนิดนึง
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมถ้าเช้าๆน่าจะสวยมากเลยนะ
ถ้าเช้าๆนี่เขาจะกางสวยมากครับ
นะนี่ครับจากต้นแกนเล็กเหลืองโอ้โหดูอันเนี้ยดูมองไกลๆรู้เลยนะ <laughs> เนี่ยอันนี้ชัดมากเลยเนี่ย
ค่ะอืม
เนี่ยครับสองสี่หกสองสี่หกสองสี่หกแปดอ่าอันนี้นี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ยอดอีกทีนึง
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> นี่เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ยอดอาจจะต้องเอานี้เลย
เอาออกอ่าแกะแกะไปกิ่งประธานละ
ใช่ครับ ออกเลยครับ
อืมเนี่ยเริ่มเริ่มดีใจที่เริ่มมองออกแล้วถ้ามองออกเนี่ยคือถ้าอยู่หน้าสวนมันต้องคอยดูครับ
นี่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่วันดีคืนดีเดี๋ยวพอมันขึ้นมาชุดเนี้ยมันก็จะเป็นอีก
อืม
ถ้าเราถ้าเราไม่คอยแต่งเขานะครับ
อืม คือเลี้ยงกิ่งประธานมันอย่างเดียว
แล้วบางทีรอรอจนใหญ่แล้วเราเสียดายอันเนี้ยอืม
มันก็จะไปดึงน้ำเลี้ยงเนาะ ดึง
นี่เหมือนเขาได้แสงเต็มที่ด้วยครับพอเอากล้วยออกนะเนี่ยเขาเขาเนี่ยตอนแรกมันจะมีออกทรงตั้งๆนิดนึงแต่ตอนนี้มันเริ่มกลาง
ค่ะ
อืมที่อาจารย์เอาออก
เนี่ยนี่เหมือนกัน อ่าเนี่ย
ตอนนั้นนะคะที่อาจารย์ตัด
อ๋อ <laughs> ตอนนั้นที่ประธาน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ย
งามแล้วค่ะออกขึ้น
เป็นไงพุ่งเลยนะครับนี่เนี่ยเห็นไหม
พุ่งเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็พุ่ง
ทุกข้อเลยครับ
อืมดูเกินเกินคาดจริงอันนี้อันนี้ก็มีดึงหน่อยแล้วกัน
ค่ะดึง
อันนี้
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้
เดี๋ยวหนูจะมาดึงให้
เนี่ยนะถ้าอ่าให้จำง่ายๆอะไรที่เกินสี่สิบห้าองศา
อืม
ถ้าเกินสี่สิบห้าต้องไม่ไม่เคลียร์ตรงเคลียร์ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ดึง
ครับผม
นะเคลียร์ตรงนี้อัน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 นี้เหมือนกันนี่อันนี้ไปหนึ่งทางสองทางสามทางนี้ไม่ได้ครับ
อืม
ต้องจัดการนี้เลยจัดการนี้เลย
ได้
ได้ครับ
แล้วก็ไปทางเดียวอ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหม
เอาออก
พอเราไว้ปุ๊บมันจะดัน
ค่ะ
อ่าไอ้ไอ้น้องเอเข้าใจเนาะ
นี่ครับ สัญญาณเขาดีครับ
อืม
ครับ
อ่าพอพอมันมาตรงนี้ปุ๊บมันจะดันตรงนี้ตั้งเพราะนั้นเราต้องเคลียร์ตรงนี้
ค่ะ เคลียร์
เพราะนั้นชุดใหม่ๆเนี่ยถ้าคนที่เดินสวนฉีดยาประจำเดินดูประจำเขาจะติดมีดมาเลย <laughs> เขาก็จะเล็มๆอ่าเนี่ยชุดนี้เอา
อืมเอกต้องเลยอืม
ได้ครับ
ออกเลยครับเล็กๆเนี่ยไม่ทัน
ออกได้เลย
อ่าเนี่ยพอตรงนี้ลงปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้จะหมุนตรงนี้สังเกตว่ายังไม่หมุนนะครับมันยังซ้ายขวาอยู่แต่พอเราดึงตรงนี้ดึงตรงนี้มันจะหมุนเลย
อืม
มันจะหมุนซ้ายขวาหน้าหลังถ้าเราไม่เอาออกตรงนี้มันพยายามจะหมุนแต่มันติดครับ
ค่ะอ๋อ
อันนี้มันจะพยายามหมุนมันจะติดความหมายของของที่ว่าทำไมต้องดึงลงด้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วพอตั้งไว้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังฝนอยู่ต้องดึงลงก่อนอย่าเพิ่งตัดเพราะว่ารอให้พายุออกก่อน
อ่าดึงไปก่อน อ่า
ครับผม
ค่ะ โอเค เอกเข้าใจนะเดี๋ยวเอกเก็บอาจารย์ไปแล้วตัด ไม่ใช่หมดเรียบร้อย
<laughs>
ต้องอธิบายหลายๆรอบนะคะเนี่ย
อ่าได้เนี่ยโอเคครับเนี่ยยืดยืดอยู่สัญญาณได้อยู่อ่าฝั่งนี้ตอนแรกจะโดนไม้ใหญ่กวนนิดนึงใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะตอนแรกตอนแรกมัน
ใช่ครับ
นี่
โทรมค่ะเนี่ยค่ะ มุมนี้โทรมเลย
อืม
ไม่ขึ้น
โอ้โห
พอเอาไม้แยะอันนี้ออกก็โอเค
อ่ะเดี๋ยวลอง
เขากดรากตัดขาดนะครับรากขาด
อืม
อืมเดี๋ยวลองไปดูต้นที่ว่าผัด
ออกก็
ต้นนั้นค่ะอันนี้ก็งามนะคะงามหมดนะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีห่วงละ ไม่มีแข็งเท่าไหร่อันนี้ไม่มีแข็งเท่าไหร่ โอ้โห ดู
ตอนอาจารย์มาต้นเล็กๆเองค่ะต้นเนี้ยต้นเล็กๆเหมือนจะไม่รอด
เออ เนี่ยเตรียมพุ่งเลยครับเนี่ย ดูอะ ทุกข้อจริงๆอันเนี้ย ทุกข้อจริงๆ นี่อันนี้ทรงสวย
ข้างล่างต้องตัด
ทรงสวยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยอ่าใช่ทางล่าง
ล่างต้อง ล่างตัดออกเลยนะสองกิ่ง
จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ อ่า อันนี้เราเคลียร์ได้เลยเพราะเล็กอยู่แล้ว
ค่ะเคลียร์ได้เลยอืม
คราวนี้อย่างอย่างจริงๆ ถ้าเราเริ่มมานับหนึ่ง สอง
สองสาม
เดี๋ยวพอตรงนี้เริ่มสามเต็มๆเนี่ย คู่ล่างนี้ก็จะไม่ไว้เหมือนกันนะครับ
อ๋อก็ต้องเอาออกใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า แต่ช่วงแรกๆเราเราเลี้ยงเพื่อให้เขาช่วยกันก่อน
อ๋อ
อันไหนที่ว่ามันต่ำกว่าเนี่ย อย่างเข่าเราอยู่อย่างเงี้ย ต่ำกว่าเข่าเนี่ยต้องเคลียร์ออกหมดเลยครับ
อืม
ครับผม
แต่ว่าต้องให้มีฉัตรบนขึ้นก่อน เพราะช่วงแรกต้องให้เขาช่วยเลี้ยงกันนี่โอ้โห
ค่ะค่ะ
อะไรกันเนี่ย ดู อืม ตอบรับดี ตอบรับดี แสดงว่าพันธุ์ที่ได้มาก็ก็ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีอยู่แปลง
อันนี้พันธุ์ที่เจ๊กับบอสไปซื้อมา
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ดู เนี่ยดูไกลๆรู้เลยครับ อ่า เดี๋ยวไปดูต้นที่ผลัดใบทั้งหมด
ค่ะ อันนี้เจ็ดเดือน
อืม อันนี้เจ็ดเดือนนะครับโอ้โห
เจ็ดเดือนค่ะ แต่เพิ่งบำรุงของอาจารย์ได้เดือนกว่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะ สองปีเจ็ดเดือนอะน่าจะทัน
<laughs> ทานทันกันนะคะ
น่าจะทัน
นี่ค่ะอาจารย์ที่รอดตอนนั้นแบบจะไม่รอดค่ะสลัดใบค่ะ
นี่ครับ ต้นนี้นี่นี่โอ้โห นี่ครับ ตอนแรกเป็นอย่างนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่ครับ เป็นดาว
อือ
ดาว
จนใบขาวเหลืองจนขาว
หือ
ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ย